ในวันที่ฝนตก มีกลุ่มควันไฟพวยพุ่ง มีชายคนหนึ่งเผชิญหน้ากับกอริลลาท่ามกลางกองไฟรอบตัว ย้อนกลับไป ณ สถานที่แห่งหนึ่ง มีโรงละครสัตว์เปิดทำการแสดงทุกวัน ข้างในนั้นมีสัตว์มากมายหลายขนาด ไม่ว่าจะเป็นช้างตัวโตและม้าตัวเล็ก จะมีผู้ชมแวะเวียนเข้ามาดูสัตว์พวกนี้แสดง
ฮ่าฮ่าดูพวกมันส
ทำไมพวกมันเก่งจังิเลย
ผู้คนต่างมีความสุขและชื่นชอบกับการแสดง ไม่ว่าจะเป็นเด็กหรือผู้ใหญ่ โรงละครจะมีชายคนหนึ่งที่เป็นเจ้าของอยู่ เจ้าของโรงละครต้องการให้คนมาดูมากกว่านี้ เขาจึงคิดอะไรบางอย่าง
คิดออกแล้ว เราจะสร้างโรงละครใหม่ <laughs>
เขาเดินไปรอบๆโรงละคร แล้วเขาก็เจอเห็ดจำนวนมาก เขานึกถึงเห็ดมาริโอที่กินเห็ดแล้วจะแข็งแรงขึ้น
ดีละ เราจะได้ไม่ต้องเปลืองเงินซื้ออาหารให้พวกมัน
จนเวลาผ่านไป พวกสัตว์เริ่มมีอาการแปลกๆเกิดขึ้น
ยา
มีกอริลลาตัวหนึ่งคลุ้มคลั่ง ไล่ทำร้ายพวกสัตว์ด้วยกันเอง เจ้าของโรงละครต้องออกมาจัดการกับกอริลลาตัวนั้นด้วยตัวเอง
นี่มันเกิดอะไรขึ้นเนี่ย ว้า
เขาตัดสินใจวิ่งเข้าไปต่อสู้ แต่ด้วยกำลังของกอริลลานั้นเยอะกว่าเขา เขาถูกต้อนให้จนมุม ทันใดนั้นกอริลลาได้กระโจนเข้าใส่ตัวเขา
มา
เขาโชคดีที่โรงละครที่กำลังพังลงมานั้นทับใส่กอริลลาตัวนั้นพอดี สุดท้ายเขาก็ถูกจับเนื่องจากทำความเดือดร้อนให้คนอื่น และทารุณสัตว์ในอีกข้อหา เพราะต้องการหาเงินมาแบบไม่ถูกวิธี เรื่องเล็กๆก็สามารถกลายเป็นเรื่องใหญ่ได้
สุดท้ายก็ต้องได้รับผลกรรมของตัวเอง